สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของนางฟ้าทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาจัดไอ้เงียบนะคะ ไอ้เงียบที่ผมรังเกียจขึ้นบนศีรษะมันนะคะ วันนี้เอาอีกแล้วนะคะ นะ ไอ้เราก็คิดว่าแหมขายหัวไปแล้วนะคะ มันไปสร้างพลังมาใหม่นะคะ มันไปสร้างพลังมวลชนของมันมาใหม่นะคะ เพื่อที่ต้องการล้มนะคะลุงพล แต่ว่ามันทำอะไรชัยพลวิภาไม่ได้ น่าขำไหมคะ ไปเล่นป้าแตน ไปรังเกียจในการนั่งกินข้าวกับป้าแตน ไปรังเกียจลุงพลในการที่จะไปแสดงหนังพยายามไปประท้วงทุกสิ่งทุกอย่างของลุงพลนะคะ ไม่ต้องการให้ลุงพลเนี่ยมาเป็นพระเอกหนังมาเป็นนายแบบนะคะ ของจังหวัดสกลนคร เพราะว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง โอ้โห ไอ้คนนี้มันอิจฉาริษยา มันรับไม่ได้ เห็นไหมคะ พยายามทุกวิถีทาง แต่มึงทำอะไรได้ไหม ไอ้เงียบ ฮะ มึงทำอะไรได้ไหม มึงทำอะไรชัยพลวิภากับสมพรวิภาได้บ้าง กูถามหน่อย นะ ทำอะไรได้บ้าง ไปแจ้ง ไปร้องเรียนเนี่ย วันนั้นมึงไปแจ้งเกี่ยวกับเรื่องก่อนวันที่เก้าที่จะจัดงานบวงสรวงเนี่ย มึงบอกว่าให้อ่าทางกรมศิลป์มาตรวจอะมาตรวจหรือยัง ยังค่ะ ยังไม่มาเลยค่ะ จนณเวลานี้นะคะ กรมศิลป์ยังไม่มาตรวจเลยนะคะ เห็นไหมคะ ความตอแหลดอกทองของมันนะคะ ไอ้เงียบนะคะ ไอ้คนไร้จรรยาบรรณนะคะ เห็นไหมคะ เอาอีกแล้วนะคะ นะ ไปเล่น เล่นใครไม่ได้นะ เล่นลุงพลไม่ได้นะคะ เล่นป้าแตนไม่ได้ ไปเล่นคนข้างเคียง ไปเล่นช่างตั้มกับคุณพอลลี่ เกี่ยวกับเรื่องที่ดินโอนเป็นโฉนดที่ดินของอ่าสคหนึ่ง โอ้โห รับไม่ได้ รับไม่ได้นะ เออ กูถามหน่อยเถอะ ที่ตำบลกกอก หรือว่ากกอกเนี่ย บ้านกกอกเนี่ย เขาจะมีความเจริญงอกงามเนี่ย สู่ชุมชนเขาเนี่ย มึงเป็นอะไรมากหรือเปล่า กูถามหน่อย มึงพยายามที่จะขัดขวางทุกอย่าง ขัดขวางความเจริญงอกงามของหมู่บ้านเขาเนี่ย กูถามหน่อยว่า มึงเป็นใคร มึงเป็นคนอยู่ที่นั่นหรือเปล่า เหมือนท่านนายกอบตหมั่นถามมึงอะนะ ถามว่ามึงเป็นใครนะ มึงเป็นใคร ถึงจะมาสั่งนู่นสั่งนี่เนี่ย ให้คนนู้นคนนี้เนี่ย ไปฟ้องร้องคนนู้นคนนี้เนี่ย เกี่ยวกับหมู่บ้านของเขาเนี่ย มึงเป็นใคร เออ เอาอันนี้ก่อน ฮะ ไปยุ่งอะไรกับเขา กูถามหน่อย นะคะตอนนี้นะคะจะพยายามนะคะ นะบอกว่าตอนนี้หูรู้จักคนดังคนใหญ่คนโตเพื่อที่จะไปคัดค้านการออกโฉนดที่ดินสคหนึ่งให้กับคุณพอลลี่มึงนี่หน้าตัวเมียจริงๆเลยนะมึงกูถามหน่อยสิว่า ไอ้เงียบกูถามมึงนิดนึง นะมึงจบทนายควยมาเนี่ยเพื่ออะไรวะ เพื่อมาทำลายประเทศชาติหรอหรือว่าเพื่อมาทำร้ายทำร้ายประชาชนวะกูถามมึงหน่อยที่มึงเรียนมาเนี่ย มึงเอาการศึกษาของมึงไปมุดไว้ที่ไหน ทำไมมึงไม่เอามาใช้ประโยชน์ให้กับสังคม มึงบอกมึงทำเพื่อสังคมทุยทำเพื่อสังคมนี่นี่เขาเรียกว่าแกล้งชาวบ้านมากกว่าชาวบ้านแทนที่เขาจะเอาสคหนึ่งนะคะนะไป ทำรางวัดให้กรมที่ดินมาทำรางวัดนะคะแล้วก็จะมาออกโฉนดนะถูกต้องตามกฎหมาย แต่ไอ้หมาตัวนี้นะคะมันรับไม่ได้ในการที่จะออกโฉนดมันพยายามไปเรียกร้องไปหาคนใหญ่คนโตของมันนะเพื่อที่จะเอาไปคัดค้านกูถามหน่อยว่า ไอ้คนใหญ่คนโตของมึงเนี่ยเขาเล่นกับมึงด้วยเหรอวะไอ้เงียบกูถามหน่อยควายอ่ะ นะพวกมึงเนี่ยเป็นควายจริงๆเลยนะ นะ ทำชีวิตเขาพังทุกคนและมึงยังจะมาทำร้ายทำลาย นะทำร้ายทำลายการเจริญงอกงามของหมู่บ้านเขาอีก มึงนี่มันเลวยันเงาจริงๆเลวยันโคตรจริงๆเลย เออไอ้เงียบ โอ้โหมึงโกรธอะไรคุณพอลลี่นักหรอเอาคุณพอลลี่บอกแล้วไงถ้าเขาถ้าเขาเขามีตัวจริงให้มึงเนี่ยนะมึงมาหาเขาสิแล้วก็กราบง่ามตีนว่างามอ่ะโอเคไหมล่ะนะเดี๋ยวเขาจะได้เอามาโชว์ให้มึงโอเคไหมไอ้เงียบ มึงนี่มันหืมมันโคตรคนเลวจริงๆเลยนะคนเลวในสังคมจริงๆ เอฟ ซี นะคะจะไปร้องเรียนเขาจะนำผู้ลากมากใหญ่ไปด้วยนะคะไหนเอาเอาใครไปอ่ะในพลในพันเหรออ๋อเอาในพันไปเหรออ๋อในพันในในพันกระดอสองห้อยอ่ะนะเอาไปเลยนะในพันของมึงอ่ะ นะรู้จักคนใหญ่คนโตคนใหญ่คนโตเขาไม่เล่นกับมึงหรอกเพราะว่ามึงอ่ะปัญญาอ่อนนะไอ้เงียบ เล่นทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี คนใหญ่คนโตเขาไม่มาลงทุนเล่นกับมันหรอกนะคะเพราะอะไรรู้ไหม เขาแพ้ขึ้นมาปุ๊บเขาเสื่อมเสียเลยนะคะคนใหญ่คนโตเนี่ยที่จะมาเข้าข้างมาอยู่เคียงข้างมันน่ะ นะคะ นะเขาเสื่อมเสีย มันเลอะเทอะ หลักฐานในขณะวันจันทร์เนี่ยเขานัดมึงและคุณพอลลี่คุณตั้มอ่ะนะเขานัดมึงวันจันทร์เนี้ยวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะมึงเตรียมหลักฐานเตรียมคนใหญ่คนโตไปด้วยควาย กูละเชื่อเลยอ่ะเล่นลุงพลป้าแตนไม่ได้ จะไม่มีการจะไปคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องการออกโฉนดที่ดินสคหนึ่งมันเหี้ยขนาดไหนคะ เอฟ ซี เกิดมาในชีวิตเนี่ยก็เพิ่งจะเจอผู้ชายเร็วๆขนาดนี้นะแทนที่จะทำช่วยเขาพัฒนานะพัฒนาหมู่บ้านให้มันเจริญงอกงามสิ เปล่าหรอกค่ะมาทำลายนะพยายามทำลายทำลายให้กับลุงพลเนี่ยกับพวกคุณพอลลี่เนี่ย นะไม่มีชื่อเสียงนะให้เสียหายเนี่ยประมาณเนี้ยคือมันเลวไงเลวยันเงานะฮะเลวยันโคตรอ่ะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคนประเภทนี้กูก็นึกว่ามึงมุดเข้าไปอยู่ในรูแล้วไอ้เหี้ยมึงยังโผล่ออกมาอีกเหรอ นะมึงยังโผล่ออกมาเหรอโผล่ออกมาที่จะทำร้ายคนนั้นคนนี้เหรอ นะมึงเตรียมรับไปเถอะคดีความของมึงน่ะมึงไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับคนอื่นเขาหรอกตัวเองเอาตัวเองให้รอดเถอะบ้านก็ไม่มี นะจะซุกหัวนอนเนี่ยทำตัวเองให้มีประโยชน์ทำตัวเองให้มีคุณค่าในสังคมบ้างสิ เอออย่าให้เด็กๆเนี่ยมานั่งด่ามาถอนงอกมึงเลยว่ะเอี้ย นะกูเกิดมากูก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยคนเร็วๆอย่างมึงเนี่ย นะ นั่นแหละนะเดี๋ยวนี้เอาและเอาไสยศาสตร์นะคะพยายามเอาไสยศาสตร์ไปเล่นกับคุณพอลลี่กับช่างตั้มโอ้โหมันเลวจริงๆนะคะพยายามนะพยายามปลุกระดมคนนะให้ให้ให้คิดในสิ่งที่ไม่ดีแก่ชาวบ้านนะคะคิดดูนะชาวบ้านยังจะไปเข้าข้างกันอีกเหรอถามหน่อยสิเขาพยายามที่จะมันพยายามที่จะคัดค้านขนาดนี้เนี่ย ทำให้หมู่บ้านของพวกคุณไม่เจริญงอกงามเนี่ยคุณรับมันได้ด้วยเหรอ นะจะไปนั่งถอกขอถอกกระดออยู่ทำไมล่ะ ออกมาสิออกมาพูดสิออกมาเอ่อออกมาแสดงความคิดเห็นบ้างไอ้คนเร็วๆอย่างเงี้ยเนี่ยจะปล่อยให้มันมาเหยียบย่ำกับหมู่บ้านของพวกคุณเหรอถามหน่อยเออหัดมีความคิดกันบ้างชาวบ้านที่ไปเข้าข้างมันเนี่ย นะออกมาแสดงความคิดเห็นออกมานะไล่มันออกไปเลยจะเอามันขึ้นมาอยู่ตรงนี้ทำไม เขามาทำลายหมู่บ้านของคุณนะเว้ย นะไอ้คนพันนี้น่ะมันไม่มีที่ยืนในสังคมแล้ว มันหมดความเป็นคนไปแล้วตอนนี้น่ะอะไรที่มันเลวๆเนี่ยมันพยายามจะทำอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะนะไปร้องเรียนไปแหกกระเชิงจะไม่ให้กรมที่ดินออกโฉนดให้มันเลวขนาดไหน เอฟ ซี คิดดูอ่ะเอาแหละนะไปเจอกับคุณพอลลี่นะวันจันทร์มึงเตรียมเอกสารไปให้ครบถ้วนด้วยนะนะมึงเตรียมเอกสารไปให้ครบถ้วนแล้วมึงเขานัดมึงด้วยนะคะมึงไปนะคะไอ้หน้าตัวเมียนะมีแต่มารังแกประชาชนรังแกคนอื่นเขาอยู่ได้อะนะโดยที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลยไม่ได้เกี่ยวโคตรเง่ามึงเลยอะมึงมายุ่งอะไรกับเขากูถามมึงหน่อย ฮะ เออมันเป็นเรื่องของเขาไหมวะขนาดเรื่องของมึงนะไม่มีใครเขาเข้าไปยุ่งกับเรื่องของมึงเลยนะไอ้ควายถ้ามึงไม่มาทำแบบนี้เนี่ยนะมึงเป็นชนวยควยที่มันแบบไร้จรรยาบรรณนะคะ เอฟ ซี นะคะไร้จรรยาบรรณมากโอ้ไปต่อสู้กันเลยเอาสิกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงจะทำได้แค่ไหนไอ้เงิบ นะไอ้เงียบไอ้เงิบนะ จริงๆเลย ไอ้เงียบนามสกุลเงิบนะคะ เอฟ ซี คนคนนี้นะคะ มันเลว มันเลวยันกมลสันดานของมันนะคะ จริงๆ